ดวง ราศีพิจิก เดือนกรกฎาคม 2564 ชาวราศีพิจิกเดือนนี้ต้องดิ้นรน ต้องเหนื่อยยาก เหนื่อยแล้วมีโชค ก่อนวันที่ 20 กรกฎาคม จะหมดแรงอ่อนกำลัง ท้อแท้ มีแต่อุปสรรค ผ่าน 20 กรกฎาคมไปแล้วจะดี มีดาวคู่มิตร คนรอบตัว มีโอกาสในชีวิตและการงานจะปรากฏ อย่าไปกลัว รู้แค่ตัวเองมีเคราะห์สลับสับเปลี่ยนกันไป ดาวการเงินโคจรถอยหลัง หลังจาก 28 กันยายน อะไรที่หนัก เรื่องการเงินจะดีขึ้น เลข 5 กับเลข 7 เป็นตัวเลขที่มีกำลังของชาวราศีพิจิกเช่นกัน ความหวังของชาวราศีพิจิก แม้เจอวิบากชะตากรรม แต่ขอให้มีความหวัง มีความปรารถนาและความมุ่งมั่น สรุปชาวราศีพิจิกเดือนกรกฎาคมนี้ จะพลิกดวงชะตากรรมจากร้ายกลายเป็นดี